สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของดีที่ดอยหล่อนะคะ วันนี้จะพามาที่วัดสำคัญแห่งหนึ่งของตำบลดอยหล่อเลย เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีด้วยกันนะคะ และสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องมีการไหว้พระเจ้าทันใจด้วย จะเป็นยังไงตามมาดูที่วัดพระธาตุดอยน้อยกันเลยค่ะ สำหรับที่นี่นะคะมีทางขึ้นอยู่ สอง ทางด้วยกัน จะเดินขึ้นมาทางบันไดหน้าก็ได้มีอยู่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ขั้นนะคะ หรือท่านที่ไม่สะดวกก็สามารถขับรถขึ้นไปทางด้านข้างได้เลย สามารถขึ้นไปได้ภายห้านาทีแล้วก็มีวิวสวยๆด้วยนะคะ ลองมาติดตามดูว่าพระเจ้าทันใจจะแอบบอกเลขศาสตร์อะไรแล้วหรือเปล่า เย้ แล้วก็เดินมาถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ขั้นนะคะ แต่ว่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของวัดพระธาตุดอยน้อยที่มีความยาวกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีเนี่ยจะเป็นยังไง เราต้องไปถามท่านเจ้าอาวาสดีกว่าค่ะ ตามมาเลย ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้มาที่วัดสำคัญวัดหนึ่งของตำบลดอยหล่อเลยนะคะ เป็นวัดโบราณที่มีตำนานยาวนานมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีเลยนะคะแล้วก็มี location ที่สวยงามมีบันไดนาคที่สวยมากๆเลย ก่อนอื่นเราขอกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสก่อนนะคะ ท่านพระครูสาธุกิจจานันท์ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
ก็เจริญพรโยมมีอะไร
ก่อนอื่นหนูแอบถามก่อนเลยค่ะ เมื่อกี้หนูเดินขึ้นบันได สองร้อยสี่สิบเอ็ด ขั้นมา อันนี้มันมีนัยยะสำคัญอะไรแฝงอยู่ในนั้นไหมคะ
สองร้อยสี่สิบเอ็ดนั้นถ้าเวลาว่าเรารวมเลขกันแล้วจะได้เป็นเลขเจ็ด
อ๋อ
เจ็ดนั้นคือว่าหมายถึงโพชฌงค์เจ็ดโพชฌงค์เจ็ดนั้นเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้
ต่อมาอยากขอให้ท่านช่วยเล่าประวัติของที่วัดพระธาตุดอยน้อยให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อประวัติวัดพระธาตุดอยน้อยนี่มันเอาช่วงตั้งแต่สมัยเจ้าแม่จามเทวีได้รับอัญเชิญจากฤาษีสร้างเมืองละปูนจากเจ้าเมืองละโวลพบุรีขึ้นมาของเมืองละปูนเดินทางมาถึงที่วัดพระธาตุดอยน้อยนั้นตรงกับปีพศหนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง
โอ
ก็มาถึงที่บริเวณนี้หันว่าดอยลูกนี้มันขึ้นกลางพื้นราบมีลูกเดียวเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนักพระนางจามเทวีก็อยากจะสร้างพระธาตุไว้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุก็ฮื้อนายพรานธนูซึ่งว่าตั้งสัจจะอธิษฐานยิงจากข้างล่างสถานที่พักขึ้นมาหาจุดที่จะก่อสร้างเจดีย์ก็มาตกอยู่ที่กลางใจยอดดอยน้อยที่เจดีย์สร้างปัจจุบันนี้
อืม
แล้วก็เลยสร้างประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเสร็จจากนั้นมาแล้วก็พระธาตุดอยน้อยนั้นมีการผูกพัทธสีมาคือว่ามีโบสถ์นาวัดนอกจากนั้นสร้างเจดีย์เก้ายอดเป็นสถานที่ประดิษฐานเก็บพระพุทธรูปแล้วก็พระเครื่องที่เจ้าแม่จามเทวีตลอดจนถึงพระสงฆ์ฤาษีอย่างต่างๆได้เอามารวบรวมในเจดีย์โขงอันนั้นมันมีพระพุทธรูปอยู่สี่องค์
อืม
หันหน้าไปสี่ทิศนอกจากนั้นก่อนที่เจ้าแม่จามเทวีจะไปครองเมืองหละปูนนั้นได้สร้างที่พักคือว่าคือเจ้าบ้านอยู่ดูแลพระธาตุดอยน้อยนี่มอบหมายให้ข้าทาสบริวารอยู่ดูแลรักษาอยู่ทางทิศเหนือของวัดก็มีน้ำมีหนองให้เขาอยู่ดูแลรักษาแล้วก็พระสงฆ์คงจะอยู่บนดอยนี่ก็คงจะบ่มีน้ำกิน
อืม
ก็มีที่พักอยู่ข้างล่างเป็นวิหารอยู่หลังหนึ่งแล้วก็มีกำแพงรอบล้อมเนื้อที่ประมาณสักหนึ่งไร่ปัจจุบันนี้ก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรมของแม่ชีอยู่ที่หั่น
อืม
แล้วก็เหลือแต่ฐานเก่าๆที่เพิ่นได้อันสร้างวิหารแบบโบราณไว้ตรงนั้น
อืม
เพื่อเปลี่ยนที่พักของสงฆ์ข้างบนดอยนี้ก็งานประเพณีก็ขึ้นมาหรือว่ามีกิจกรรมวันพระก็ขึ้นมาลงโบสถ์ที่บนวัดนี้เพราะฉะนั้นเจ้าแม่จามเทวีสร้างในปี
อืม
สองพันสองร้อยหนึ่ง สร้างเสร็จแล้วก็ไปครองเมืองละปูน
อืม
จนมาถึงพศสองพันเก้าสิบหกก็ได้มีการบูรณะครั้งหนึ่ง
อืม
ในปี สองพันเก้าสิบหก นั้นมีเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่สมัยนั้นดูเหมือนว่าเป็นกษัตริย์พระเมืองแก้วมอบหมายให้ขุนดาบเรือนได้มาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์แล้วก็ได้ทำศิลาจารึกไว้แผ่นหนึ่งแล้วก็คล้าวความถึงเจ้าแม่จามเทวีสร้างตอนนั้นยังมีข้าทาสบริวารของเจ้าแม่จามเทวีอยู่ที่นั้นทิศเหนือของวัดนี้มีจำนวนอยู่ยี่สิบสองครัวเรือนจำนวนนั้นก็มีหัวหน้าอยู่สี่คนก็อยู่มาจนประมาณหลัง สองพันสามร้อย กว่านี้ก็พระธาตุดอยน้อยล้างด้วยสาเหตุที่ว่าสงครามพม่ามาครองเมืองเชียงใหม่เจ้าบ้านก็หนีออกจากบ้านจากเมืองไปทิ้งให้วัดล้างตอนที่เป็นวัดล้างนั้นก็จน
อืม
สองพันสามร้อย กว่ามาถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงได้มาเป็นวัดแห่งรอบหนึ่ง
อืม
ช่วงที่มันเป็นวัดล้างนั้นวัดดอยหล่อจะไม่ต้องมาดูแลวัดพระธาตุดอยน้อยอยู่เพราะว่า
อืม
เวลาศรัทธาญาติโยมมาทำบุญที่วัดเปิ้นจะมีเกาะตั้งเหนือของว่ากะลกถ้าขึ้นมาถ้าเปิ้นตีตั้งบนดอยนี่แล้วตุเจ้าวัดดอยหล่อเปิ้นก็จะต้องมาเก็บข้าวของที่ศรัทธาญาติโยมมาตานั้นเอาไปไว้ที่วัดดอยหล่อถ้ามีงานวัดพระธาตุดอยน้อยงานประเพณีส่งน้ำก็ทางวัดพระธาตุดอยหล่อเปิ้นก็จะขึ้นมาดูแล
อืมก็คือท่านเจ้าอาวาสก็ได้ดูแลที่นี่มา สี่สิบสี่ ปีแล้วใช่ไหมคะ
สี่สิบสี่ปี
อืมยาวนานมากเลยแล้วก็อย่างที่ฟังเมื่อกี้ว่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของวัดเนี่ยก็นับว่าวัดนี้มีอายุมามากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีแล้วใช่ไหมคะ
สามร้อยกว่าปีละ
แล้วนอกจากนี้สำหรับนักท่องเที่ยวสมมุติคนที่เขาจะมาเที่ยวที่วัดพระธาตุดอยน้อยเนี่ยเขาจะได้พบกับอะไรที่นี่บ้างเอ่ย
ก็ส่วนใหญ่นี่ศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นมาถ้าหากว่ามาที่วัดพระธาตุดอยน้อยนี่เปิ้นก็จะไปไหว้พระธาตุเจดีย์ใหญ่ฮั่นแล้วก็เจดีย์เก้ายอดแล้วก็พระวิหารพระเจ้าตันใจด้านหลังก็มีศาลเจ้าแม่จามเทวี
อืม ค่ะก็คือใครที่มาเป็นแบบอยากจะมาไหว้พระบรมสารีริกธาตุแจ้งได้เลยเนาะเราสามารถแบบ
จ้างได้
พาเข้าไปกราบไหว้ได้เลย
อย่างปัจจุบันนี้มันก็มีที่กุฏินี่ถ้าโยมเวลามาส่งเราก็เอาโต๊ะออกมาตั้งข้างนอกนี้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อัญเชิญพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุออกมาส่ง
อืม อื ม ค่ะแล้วก็หนูแอบไปถามศรัทธาวัดว่าเหมือนที่นี่เนี่ยมีหลายๆท่านมาขอโชคลาภขอเกี่ยวกับขอลูกด้วยจริงไหมคะ
เออก็มีฮะอย่างด้านโชคลาภนี้ก็หันว่าโยมหลายคนในหมู่บ้านนี้ก็มีพ่อหลวงอ้ายซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านแกคงจะมาอธิษฐานที่บนวัดนี้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปได้หกืล้าน
อืม อ ม
นอกจากนั้นที่มาขอหวยอย่างทั่วไปนี้ก็อาตมาก็บอกว่าเขาไปถูกอะไรอย่างเพราะว่าเฮาก็บอกไปละลาบละล้วงเขาหันเขาบางเตื้อก็เอาของมาเลี้ยง
น่ามหัศจรรย์เนาะแล้วก็นี่แอบแอบเมาส์นิดนึงว่าถ้าเกิดใครอยากได้โชคลาภหรือว่าอยากได้ลูกก็ลองมาไหว้ที่วัดพระธาตุดอยน้อยดูได้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสมากๆเลยนะคะที่เล่าเรื่องให้เราฟังในวันนี้นะคะกราบขอบคุณค่ะ
เออสาธุ
หลังจากที่เราได้ไหว้พระประธานนะคะและเจดีย์ต่างๆเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องไหว้พระเจ้าทันใจค่ะซึ่งการเดินทางมาไม่ยากเลยก็คือจากทางจอดรถนะคะเลี้ยวมาทางซ้ายได้เลยค่ะ
วัดพระธาตุดอยน้อยเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น และยังมีงานสำคัญสำคัญอย่างประเพณีสรงพระบรมสารีริกธาตุที่จัดขึ้นในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด เหนือของทุกปี งานตักบาตรเทโวโรหณะที่จะมีการเดินรับบิณฑบาตจากญาติโยมตามทางเข้าวัดพระธาตุดอยน้อยเป็นระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตรที่จะจัดขึ้นในวันออกพรรษาของทุกปี ประเพณีแข่งเรือและแข่งว่าวโฮมหรือโคมลอยในเดือนยี่เป็งหรือช่วงเทศกาลวันลอยกระทงกันด้วยนะคะอย่าลืมมาเดินขึ้นบันไดนาคเพื่อออกกำลังและแสดงออกถึงความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนามาชมวิวสวยๆมาดูและเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมและสิ่งดีงามต่างๆที่วัดพระธาตุดอยน้อยแห่งนี้กันด้วยนะคะถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัดพระธาตุดอยน้อยสามารถยิง คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับวัดพระธาตุดอยน้อยที่มีประวัติศาสตร์ที่แสนยาวนานเนาะแล้วก็มีความสวยงามมากๆด้วย สิ่งสำคัญก็คือมีพระเจ้าทันใจแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้เราไหว้กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ติดตามว่าคราวหน้าเราจะพาไปที่ไหนกับรายการของดีที่ดอยหล่อค่ะเจอกันคราวหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ